โลกหมุนไปทุกวันอย่างไม่มีวันหยุดนิ่ง เด็กในวันนี้จะต้องเติบโตขึ้นตามกาลเวลา และกลายเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนโลกต่อไปในอนาคต เป็นผู้แต่งแต้มสีสัน และมอบความน่ารัก ไร้เดียงสาให้กับใครก็ตามที่ได้พบเห็น เด็กสร้างสิ่งใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ ให้กับโลก และด้วยความที่เด็กยังบริสุทธิ์ เขาจึงสามารถซึมซับและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เสมอ เราจึงควรที่จะปลูกฝังสิ่งดีๆให้กับพวกเขา ขอต้อนรับสู่บ้านตุ๊กตาอันอบอุ่นของครอบครัวหุ่นละครสายเสมา
คือในบรรดาหุ่นไทยทั้งหมดเนี่ยเราคงเคยรู้จักอย่างเช่นหุ่นหลวงหุ่นกระบอกหุ่นวังหน้าหุ่นละครเล็กนะอันนั้นจะเป็นลักษณะหุ่นประเพณีซึ่งลักษณะหุ่นเหล่านี้เนี่ยจะเป็นหุ่นที่มีการเชิดจากด้านล่าง นะครับแต่ในขณะที่หุ่นสายเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นการชักจากด้านบน เพราะฉะนั้นเนี่ยในคำโบราณที่เวลาเขาจะพูดถึงเรื่องหุ่นประเภทนี้เขาจึงมีคำว่าเชิดกับชัก เพราะฉะนั้นตระกูลหุ่นสายเขาจะเรียกว่าชักหุ่น
ความพิเศษของหุ่นคณะหุ่นสายเสมาก็คือมันเป็นโฟล์ก เป็นบ้านๆเรียบง่าย เด็กจับได้ ทุกคนจับได้หมดไม่ว่าตัวละครตัวไหน เล่นเสร็จเด็กๆได้จับได้เรียนรู้ได้จับหน้าเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างนี้ ต่างกับที่อื่น บางทีตัวละครหลักๆเขาจะไม่ให้จับ ทั้งหน้าตาโครงสร้างสีสันที่เราทำเนี่ย เราจะทำสไตล์แบบ ง่ายๆเรียบๆไม่ต้องคมไม่ต้องสวย ง่ายๆทำกันง่ายๆมันเป็น พี่ชอบอย่างนี้
ด้วยความเรียบง่ายของหุ่นละครเสมา จึงทำให้ใครก็ตามที่มาดู รวมถึงเด็ก สามารถเข้าใจได้โดยง่าย และนำไปใช้ประโยชน์ หรือต่อยอดสร้างสรรค์แรงบันดาลใจ ให้กับเด็กอีกมากมาย อีกทั้งวัฒนธรรมไทย และคุณธรรมที่แฝงอยู่ในหุ่นละครเสมา ก็จะเป็นตัวจุดประกาย และยึดเหนี่ยวจิตใจให้เขารู้ และมีแนวทางที่จะพัฒนาให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้า หุ่นละครสายเสมา เป็นหุ่นละครที่สืบกันมาเนิ่นนาน อีกทั้งได้สืบสานวิถีชีวิตแบบไทย สืบทอดนิทานพื้นบ้าน ข้อคิดต่างๆ ทำให้สิ่งเหล่านี้ไม่หายตายจากไป ทุกคนสามารถดูได้ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่ คนไทย หรือคนต่างชาติ ต่างก็เข้าใจและได้ประโยชน์ร่วมกัน คนเชิดหุ่นเปรียบเสมือนผู้ที่ให้ชีวิตกับหุ่นทุกตัว แต่บางทีหุ่นก็เป็นผู้มอบชีวิตเช่นกัน หุ่นได้มอบชีวิตให้เด็กบางคนที่เปลี่ยนจากนั่งดู กลายมาเป็นผู้เชิด ส่วนเด็กที่เป็นผู้ดูก็ได้ชีวิตจากความสนุก เพลิดเพลิน ได้ข้อคิด และแรงบันดาลใจที่จะเป็นคนดี มีคุณธรรมของโลกต่อไป หุ่นละครเสมาเป็นจุดเล็กๆอันยิ่งใหญ่ที่จะปลูกฝังและเตรียมให้เด็กพร้อมเผชิญกับโลก ซึ่งเด็กเหล่านี้ในวันข้างหน้า เขาจะโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตอันไม่ไกล ดังนั้นหุ่นจึงมอบจินตนาการ แรงบันดาลใจ คุณธรรม และวัฒนธรรมไทยให้เด็กได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น และไม่หายตายจากไป อีกทั้งยังสร้างมนุษย์ตัวน้อยๆที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง พวกเขาไม่เพียงแต่จะก้าวไปกับโลกนี้เท่านั้น แต่จะเป็นคนที่ขับเคลื่อนมันด้วยความคิด แรงบันดาลใจ จากหุ่นละครเสมาด้วยมือของพวกเขาเอง